เสียดายที่ฉันต้องสึก เพราะว่าวัดมันก็ยังไม่เสร็จ มึงจะสร้างไปเพื่ออะไรอะวัด พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้คนเรารักในวัตถุสิ่งของภายนอก พระพุทธเจ้านี่สอนให้คนเราสงบจิตสงบใจ ฝึกสมาธิฝึกที่จิตใจไม่ได้ทำอะไรที่วัตถุ จะสร้างไปเพื่ออะไรนะกับวัดอะ สร้างไปทำไม มันต้องหัดให้พระเป็นคนดี มีสมาธิ หักห้ามจิตใจได้ เอาคำสอนนี่ไปสอนคนอื่นเขา แต่ตัวเองอะ สอนไม่ได้ อย่างน้อยต้องสอนตัวเองได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วไปค่อยๆสอนคนอื่นเขา นี่สอนตัวเองสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ จะทำโน่นจะทำนี่ เอาตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปสอนคนอื่นไหม เมื่อก่อนถ้าฉันเจอคลิปคุณนะฉันจะหยุดดู เดี๋ยวนี้ถ้าฉันเจอคลิปคุณนะฉันจะดูดเร็วๆดูดเร็วๆชอบกันนักในวัตถุเนี่ย วัตถุมันยิ่งเจริญขึ้นทุกวันจิตใจคนแม้แต่จิตใจพระมันก็ต่ำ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 ลงทุกวัน ทำไม จะทำไปเพื่อ